สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ป้าพาเพื่อนๆมา นอกสถานที่บ้านป้าค่ะวันนี้ ป้ามากับเพื่อนรู้ใจของป้าเห็นไหม น้องตีไม่มานะคะ ป้าก็ขับรถมาคนเดียว ก็อยากมานะเนาะเพราะว่าคลิปก็ใกล้จะหมดละก็เลย เพราะว่าพรุ่งคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าป้าก็ต้องทำงานละ ก็เลยไหนๆก็ ออกมาสักวันนึงเถอะก็เลย โทรหาน้องตีน้องตีบอกทำบัญชีอยู่ว่าไม่ว่าง ป้าก็เลยมาคนเดียวเลยค่ะยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันซิว่าเราจะเจอเห็ดอะไรนะคะวันนี้ไปกันเลยค่ะ ลูกดำก็ยังมีปะปลายนะคะ ก็ บอกกับน้องตรีว่า มาให้ถือไอ้ที่ตักมาด้วย เผื่อเจอเห็ดก็เก็บเห็ด เผื่อเจอ ลูกดำก็ตักลูกดำ เผื่อมีออเดอร์ ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ป่าเห็ดนะคะ ประเดิมแล้วก็เจอหนังไก่เลยค่ะ ได้อยู่ค่ะ เห็ดมันปูค่ะ ได้อยู่นะคะ เจอเห็ดหนังไก่ โอ้ยังไม่มีหนอนนะคะเนี่ย ได้อยู่ค่ะ ก็แก่ละ ถ้าไม่มีหนอนก็โอเคนะคะเนี่ยโอ้มีหนอนค่ะเนี่ย ได้อยู่ค่ะอันนี้ไม่มีหนอนนะคะ เห็ดหนังไก่ค่ะ โอ้โหขาใหญ่ดีจัง มีดนี่ก็ได้มาจากน้องพรนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลย สามีดมาฝาก เขาบอกป้าก้อยอย่าชอบมีดหายเลยเอาด้ามแดงเลยนี่ค่ะ ยังได้อยู่ค่ะ แม้เดินขึ้นมาร้อนเลยค่ะบลูเบอร์รี่ตรงนี้ก็ยังเยอะอยู่นะคะเนี่ย เพื่อน โอ้ยังได้อยู่เลยโอ้โหไม่มีหนอนค่ะ สวยค่ะ ได้อยู่นะคะเนี่ย จัดเลย เนี่ยได้อยู่ หนอนก็ยังไม่กินเลยหนอนยังไม่เจอ ผ่าโลดเอ้ายังขาวโจ๊ะเลยค่ะเพื่อนๆดู แต่อันนี้แหละสำคัญ มันจะไปเลอะคนอื่นเขา จะทำความสะอาดยากกับไอ้ตรงขนมันนี่แหละค่ะขนไก่นี่แหละค่ะ ถือไปก็ต้องทนุถนอมเลยค่ะ ไปกันสิคะเพื่อนๆดูยังเยอะอยู่เลยค่ะเนี่ยโอ้โห เก็บกินได้ นี่ค่ะ เก็บกินได้เลยเนี่ย ของวีวิตามินสูงสุดเลยเนี่ย กินแล้วไม่แก่นะคะเนี่ยใครไม่อยากแก่ก็มาเก็บนะคะ นี่ค่ะกินได้เลยเนี่ยใส่ปากโลด อย่าบอกใครเลยว่าเพิ่งแปรงฟันมาเนี่ยแล้วกินบลูเบอร์รี่เนี่ย ไปค่ะ เห็ดดำค่ะแต่เขายังเล็กอยู่จังเลยอะ รู้สึกว่าจะมีคนอื่นมาเด็ดไปบ้างนะเนี่ย ดอกใหญ่ๆนะคะ ดอกเล็กตากเนี่ยไปหมดเลย ก็ไว้ก่อน เอาได้ที่เท่าได้นะคะ ขาใหญ่อยู่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ดอกเล็กๆเขา เล็กเกินเราก็เก็บเขาไว้ก่อนนะเราค่อยมาเก็บทีหลังนะคะ เราเอาเขาไปตากอะเวลาเขาแห้งนะโอ้โหน่าสงสารเหลือกระจี๊ดหนึ่ง โอ้ขาใหญ่อยู่ค่ะเพื่อนๆ ขาใหญ่ตากก็ได้เนื้อได้หนังหน่อย กระจุกเลยตอนนี้ นี่เป็นกระจุกแล้วนะคะเนี่ย โอ้ขาใหญ่จ้ะ หลุดไม้หลุดมือค่ะ รังขึ้นเยอะเลยค่ะเพื่อนๆรังเล็กๆเลยเนี่ย แต่ถ้าฝนตกเขาก็จะเจริญเติบโตนะคะ แต่ถ้าฝน แรงมันก็จะแห้งไปเลย เขาเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆแล้ว ป้ากลัวจะไปเหยียบเขาจังดูสิ เยอะจริงๆนี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ยเยอะเยอะเยอะ โอ้โห อันนั้นก็เอาไว้ก่อนนะคะเอาวันที่อันได้ค่ะ หยิบออกมาเยอะเป็นอย่างนี้แล้วค่ะเพื่อนๆย่ามติดมาด้วย โอ้โหเพื่อนๆ เยอะเลยค่ะ เป็นแพเลย โอ้โหหญ้าเยอะเลยค่ะติดหญ้ามาเยอะเลย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้โหดูสิคะเนี่ย จริงๆอยากข้ามคอกแกะค่ะแต่มันมีแกะอยู่กลัวเขาปล่อยกระแสไฟ เคยโดนกันมาแล้วค่ะเพื่อนๆก็เลยกลัวเลยค่ะ ที่ เขา private เขา เราก็ไม่สามารถเข้าไปได้ นอกจากว่าไม่มีแกะแล้วเราก็ปีนเข้าไป นี่เขาปล่อยแกะคาดว่าเขาคงจะปล่อยไฟนะคะเพื่อนๆ สะใจ นี่ค่ะดอกเล็กดอกน้อยก็เอา ป้ายังติดไอ้นี่เขาอยู่กิโลหนึ่ง คราวนี้ป้าว่าได้ไปป้าจะต้มเลย แล้วก็เอาให้เขาแบบสุกๆไปเพราะว่ารอสามี กลับมาคงหลายวัน สวยค่ะ ผสมกันเป็นโลดเลย โอ้โห เนี่ยไม่ชอบมาติดกันอย่างนี้แหละ ดอกใหญ่แล้วค่ะอันนี้ใส่จะรุ่นแรก ดีใจที่ได้มาวันนี้นะคะก็จะได้ดูจะได้มีคลิปให้เพื่อนๆดูอีก หลายคลิปอยู่ค่ะเพื่อนๆป้าก็พยายามทำให้ดีที่สุดอะ พยายามเก็บพยายามทำมือให้นิ่งๆ อยู่ในป่านะเนาะ แต่ป่านี้ไม่น่ากลัวค่ะอยู่ติดถนนเลย อุ้ย ร่วงค่ะ อาทิตย์หน้าป้าทำงานทั้งอาทิตย์เลย5 วัน 6 วันติดกันเลยค่ะ ก็เลยอยู่ไม่ได้ละต้องขึ้นเขาละ